เป็นทุกอย่างให้แล้ว
ชมจังหวะพรพรรณบล็อกคิมยอนคยองทำ2แต้มให้ ไอบีเค
วันที่ 4 มกราคม 67
ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบที่ 4 ไอบีเค อันโทสของชมพู่พรพรรณเกิดปราดแพ้พิงสไปเดอร์ 2-3 เซต ส่งผลให้ ไอบีเค อันโทสเก็บเพิ่มเป็น 32 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของตาราง ขณะที่พิงสไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น 44 ครองอันดับ 2 ของตารางเหมือนเดิม
ตามหลังจ่าฝูงฮุนไดฮิลสเตรท 3 คะแนน เกมนี้พรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทย กระโดดขึ้นบล็อกลูกตบของคิมยอนคยอง
ซุปเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ได้ถึง 2 แต้ม ก่อนเราจะมารู้ที่หลังว่าเกมนี้เธอลงเล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บที่ไหล่
จนไม่สามารถเสิร์ฟได้
โปรแกรมต่อไป ไอบีเค อันโทสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาดต้นสังกัดของโมเมธนัชชาสุขสด ทีมอันดับ 6 ของตารางในวันอังคารที่ 9 มกราคม 67 เวลา 17 นาฬิกา
ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ